Come and get it.
ท่านผู้ชม อ่า นี่อยู่กับเกม Tomb Raider นะครับ หรือว่า Tomb Raider นะครับ อันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ผมก็ได้เล่นมาก่อนแล้วนะ จะเล่นตั้งแต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ยอมเสียสละเพื่อท่านผู้ชมที่แสนจะ ซึ่งแสนจะหล่อเหลาสวยงามอะไรอย่างนี้นะ แต่ที่สำคัญผม ผม หล่อกว่า
A famous explorer once said,
นะ อันนี้นางเอกของเกมนี้ก็
Lies in what we
ชื่อว่าลาล่าคารอฟครับ
not who we are.
มันจะมาสำรวจที่เกาะ
I finally set out to make my mark,
แห่งหนึ่ง ซึ่งมันได้ยินว่าเกาะแห่งนั้นน่ะรวมพวกของโบราณคดี
find adventure, but instead,
ซึ่ง เอ่อ ดูจากชื่อเกมแล้ว Tomb แปลว่าขโมยสุสาน Tomb Raider มันชอบขโมยสุสานนะ ไอเนี่ย นางเอกเนี่ยลาล่าคารอฟเนี่ย ผมก็ได้ติดตามหนังมาจน จนไม่รู้ว่าไปถึงภาคใหม่แล้วมั้งนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันไม่เคยบอกภาค
When light flashes before us,
ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับ ถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์ ทำซับไตเติลให้ผมเนี่ย
find something,
ผมจะขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้ก็
something going.
อืม ฉากตอนที่เรือมันล่มนะครับ เพราะว่าเกาะแห่งนั้นต้องคำสาปเอาไว้ มันก็เลยไปไม่ได้
Something that pushes us.
แต่เขาก็ยังจะดิ้นรนครับ เพื่อไปหาสมบัติอันล้ำค่าที่ในเกาะเกาะหนึ่ง นั่นก็คือเกาะที่เขากำลังไปนั่นแหละนะ ถ้าเกิดใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้นะฮะ สปอนเซอร์ทำซับไตเติลเกมต่างๆให้นะ ผมจะขอบคุณอย่างยิ่งมากเลยฮะ ถ้าเกิดมีอะไรก็เม้นถามก็ได้นะครับ เม้นถามเม้นตอบอะไรกันได้ครับ ใต้คลิปเลยฮะ อันนี้ลาล่าก็ถูกน้ำครับพัดปลิวมาจนถึงเกาะแล้วครับ ซึ่งลาล่าคาร์ลอฟเนี่ยมันได้นัดหมายกับเพื่อนไว้ว่า เออเพื่อนเพื่อนมันก็จะมาที่นี่เช่นกันฮะ แต่ไม่รู้ อ้าว นั่นไงเพื่อนมันกำลังจะบอกเลย วิสแมน เรย์ อ๋อ เลียส เอส อาร์ เลียส จอนา เฮ้ย อื้อหือ แม่งต่อย แล้วต้องขอขอบคุณ เอ่อ ซิล ซิลอีเน็ก นะครับ ค่ายเกมดีๆนะ ที่ทำเกมภาพสวยอย่างนี้ให้พวกเราและผมได้เล่นกัน ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะเรียกชื่อเขาถูกหรือเปล่า แต่ต้องขอขอบคุณครับ อันนี้ผมก็มีโปรเจกต์ Hitman Absolution ครับ ซึ่ง เอ่อ ได้มาจากค่ายเกม เอ่อ ซี โอ เอ็กซ์ ซี โอ เอ็กซ์ นะฮะ ซึ่งค่ายเกมมันก็เรียกยากเช่นกัน <laughs> ถ้าเกิดเรียกผิดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เราจะไม่ค่อยเน้นความรู้แหละ เราจะเน้นความตลกแล้วตอนนี้นะ ผมจะเล่นใช้เสียงต่างๆอ่ะ เท่าที่มี เพื่อทำให้ท่านผู้ชมได้ดูอย่างสนุกสนาน Help Jenna ไลอัส โหไม่มีใครช่วยมึงหรอกนะ อยู่ในถ้ำ ใครจะมาช่วยมึง Good get down เอ้ย โอ้โห กระดูก กระดูกตกไปแล้ว I can do this มันดูไม่ค่อยดีเลยนะ ฉันก็ว่างั้นเลยนะ อ่า นั่นน่ะ ไฟ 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 มันน่าจะให้เราเผานั่นแหละ เร็วเวียง This going hard มันน่าเจ็บน่าดูเลยนะ โห โดนไฟเผาแล้วแถมตกไปข้างในมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วล่ะพี่น้องครับ โอ้โห เหล็ก หรือว่าจะ จูง จูง โอ้ ไม่ ไม่ เออ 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 ใช้ได้อยู่นะ ไปดีกว่าดีกว่า ไปต่อกันดีกว่าครับ อือหือ ล้ม ล้ม แล้วผมจะใช้เสียงทั้งหมดเท่าที่จะมีให้นะฮะ เพื่อที่จะบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับฟัง และใช้เสียงทั้งหมด อ่ะ ได้เคยฝึกมา เออ เผา อืม ไปเลย สอผมสลวย ฮู้
No, we must.
ดูวิธีผมสลวย ลาลาคาลอฟ
Damn it.
โอ้ ลาลาคาลอฟ สลวยมาก ใครมาตามมาวะ
That was loud.
อ๋อ กดตัว Q นะ เพื่อดูว่ามันให้ทำให้เราทำอะไร อืม บึมบึมบึม โดดไปแล้ว เอื้อ โอ้โห let's go อีไป stop stop ไปแล้วครับ come back บอกกลับมา
That was close. Oh shit, that was close.
ฉัน จะช่วยคุณได้กลับมา
Just keep moving.
Come back ไปต่อครับ อย่าได้รีรอช้า ไม่ว่าอุปสรรคจะเป็นอะไรก็ตาม อือหือ อืมจุงจุง ไปต่อ ดูฉากนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ถึงจะมีแค่หัวแต่ก็ใช้ได้ครับ โอเค ไปต่อ Fade my fade away out ออกจากพื้นที่นี้
Need
กดที่ก่อนมาให้ทำอะไร
more fire. Thank God.
เอาเอาไฟก่อน โอเค แล้วก็ เผา
What kind of contraption is this?
ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ทำนี่อะไรเนี่ย ให้ทำอะไรอ่ะเอาเผา ปึ๊บ เผา เผา ให้ทำอะไรต่อ เผากล่องเหรอ อืม เอ๊บ อ้าว อ้าว ไม่ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อมันดูดูดูภารกิจโหลืมลืมไม่ได้เล่นนาน กำโทษ อยู่นี่ไงอีกระโดด อือ โอเคเยี่ยม อ้าว ไหล อ้าว ไหลไม่ลงสองกล่องไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา
This stuff's washing in with the tide.
อ่า แล้วเราก็ออกมาดันกล่อง ปึ้ม ได้สองกล่องเองโห อะไรวะ โหสองกล่อง สองกล่องมันก็ใช้ได้อยู่อะ
I've got to get out of here.
ไปต่อ เอ้ย เอ้ย หืม เรือ เรือจม เออไปละ เอ้า หืม ปิดทางอีก ถึงจะลงน้ำฝ่า ฝ่าดงฝ่าป่าอะไรก็ ยังผมสลวยเหมือนเดิมนะเลเล็กแคลอฟ ผมเธอก็ยังสลวยอ่ะ ด้วยเธอใช้เอ่อแชมพูนะ แชมพู แชมพูอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว เออ ช่างมันเถอะ แชมพูแชมพูอะไรก็ไม่ไม่สนละ ตอนนี้หนีหนีออกให้ได้ก่อนดีกว่า เอาค่อยมาโฆษณาสินค้า ไปสไลด์ Let's go in bus F ถีบแม่ง แหละสมหน้า ไปต่อเลย ไปโดดไปแล้วล่ะ อืม อุ้ยไหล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 อู้อู้ ไปไปไปปีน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  อันนี้ผมจะรีบ อันนี้ผมจะไม่ใช้ no clip แล้วผมจะใช้แบบลบลบแบบมีสไตล์ จะทุกคนบอกว่า no clip คืออะไรก็คืออันนี้นะครับ slow นั่นเองนะครับ no clip ก็คือการ slow motion ของผมอะซึ่งผมเรียกแบบ no clip แล้วกันนะ เอ้ย เออ อู้ อ่า เออ คนเล่นก็ตื่นเต้นเมนนะ คนเล่นก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะ มันใช้ได้อยู่จริงๆอ่ะ อืม จุ๋ง ยังจุ้งไม่หาย ความเจ็บนี้ยังอีกยาวไกล ยังต้องคงเจ็บกันต่อไป อืมหรือช้าๆ แบบนางเอก นะครับ ทูไลเดอร์ อ่ะ ไปลุงนี้น่าจะถ่ายลุงนี้น่าจะถ่ายรูป เออ ถ่าย ถ่ายรูปที่สวยเลย สวยเลย สวยเลย
The lifeboat!
อะไรบอส
Where are they?
อืม
They must have gone inland.
ไปดีกว่า จะรีบไปแล้ว เราจะไม่สนอะไรทั้งสิ้น วันนี้เราจะรีบไปอย่างเดียวนะครับ ถึงทำได้แล้วล่ะ
Okay, take it slow.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อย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  ค่อยค่อย ค่อยค่อย ไปไป เอ้ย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  มาโอกโอกก็อะไรตอนนี้เนี่ยไป เร็ว ไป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 อืมถึงแล้ว
Okay.
โอเค โอเคยัง อ่า โอเค ไป เป็นไง อืม ถ้าเกิดตรงนี้ตกไปอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรอยู่ แต่อย่าเลยนะ เสียเวลา ปึ๊บ ปึ๊บ เล่นมาริโออะ
Huh?
ฮันส์โอเค มาเครื่องบินนักบินใช่ป่ะ ไอ้เชี่ยมาริโอโอ้โหเกือบเกือบสัตว์ กดอีอื้อหือทานทาน จัมป์อื้อหือ อื้อหือ เขาเรียกว่า นัก นักปีนขั้นเทพคล่องแคล่วมาก
Come on! Come on!
Come on Come on กดอี เออ ดีนะที่มันเบี่ยง ถ้าเกิดไม่เบี่ยงนี่คงไม่ถึงหรอก ถึงเป็นลาล่าก็เถอะ นะ อือหือ เฟิบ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 คล่องแคล่วคล่องแคล่วว่องไว ไว อะไรเนี่ย จัมป์โอ้โห ได้แล้ว ไป ไม่รอช้าไปแล้ว
Sam's pack.
แซมแพ็กซ์ พวกแซมน่าจะอยู่ที่นี่ เขา
Sam! They must have come this way.
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างเนี่ย กล้อง อืม โด อะไรไม้ขีดไฟกูก็โด อะไรมั่ง วิทยุ เรดิโอ
Sam? Roth? Can anyone hear me?
ขนาดวิทยุไม่ยังโดเลยอะ แล้วอะไรกับไม้ขีดไฟ อันเดียว อือ หือ เจออย่างงี้ คอหักนั่นน่ะเมื่อกี้ ตัวหมุนอย่างนั้นน่ะ นะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวหนาว หนาว ใจจะขาด หนาวเหลือเกิน
Looks about.
โอ้ มีไม้ด้วยเว้ย ก่อไฟดีกว่า อืม ใช้ได้ โอ้ โอ้ย ต้องทำอะไรสักอย่างอะ
Is anyone listening? Please respond.
ไม่มีสัญญาณเบย เฮ้อ โอเควางไม้ โอเค อืม ความหวังเดียว ไม้ขีดไฟ เอาแล้ววะ ครั้งเดียว อืม โอกาสเดียวครับ ทำได้เลย นี่นะที่ไม้ขีดไฟไม่หัก ไม้ขีดไฟหักนี่ โอ้ โอ้ no โอ้ god เลยอะ ถ้าเกิดแบบเป็นฉากพูดกันนี่ผมจะเงียบนะฮะ เพราะผมแปลไม่ค่อย แปลไม่ค่อยเป็นนะฮะ แปลไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะ ระหว่างที่กำลังดูวิดีโออยู่นี่ ที่มันนั่งดูวิดีโออยู่เนี่ย เออ ผมจะขอไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะวันนี้ผมเพิ่งกลับมาที่บ้านเนี่ยแหละ ไปซื้อ เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าซื้ออะไรอ่ะ ซื้อแรม เออ ซื้อแรมแปดกิก แปดกิกสองอัน โอ้กัน ตอนนี้จะเป็นสิบหกกิกแล้ว เออ นะ
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
โอเคนะครับ
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor, yours truly. <laughs> Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know?
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too.
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
No one believes Yamatai. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a T V crew behind you?
Got thirty years experience, two P H Ds, one in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mister Grimm?
Ship, Doctor Whitman. It's a ship.
Don't need a P H D to know that.
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go.
Lara, my little bird, I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy.
Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. <laughs> Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Uh, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Oh, don't tell me you're seriously cons-
Enough! Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
Why am I even here?
อ่ะ โอเคครับ เมื่อกี้ไปกินน้ำมาครับ รู้สึกสดชื่นอะนะ อันนี้ต้อง ตอนนี้ก็ต้องขอสปอนเซอร์นะครับ เอ่อ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจาก เอ่อ บิ๊กโคล่าอร่อยซ่าสดชื่นฮะ ไม่มีน้ำตาล
I can't just sit here.
โอเคครับ
I've got to find something to eat.
Select for food หาอาหารเนอะ กิน กินกวางกัน กินนก กินนกได้ป่ะล่ะ เออ นก
Oh, God.
โอ้ god
What's going on here? Wait, I can use that bow.
โอ้ไม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย นั่นธนูนี่ เธอสามารถใช้มันได้หรือเปล่านะ ต้องไปดูครับ ต้องลองแหละ ถ้าเกิดไม่ ถ้าเกิดไม่ลองแล้วมันอยู่ไม่ได้นะครับ ไป เฮ้ย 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 จะล่วง จะล่วง เป็นไงวะ เอา เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ เดินบนท่อนไม้ไง อ่า เดินได้แล้ว ปึ๊บ อือหือ เกาะไว้ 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 I can do this ฉันต้องทำได้นะ
I can do this.
เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ เอาละ ครั้งนี้ห้ามพลาด ห้ามพลาด ห้ามพลาด ไปแล้ว จับได้แล้ว เออ ล่วง ล่วง รีบตื่นนะ โอ้โห อู้ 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 อืม โดมาก่อน อ่า ได้มาแล้วครับ Mark Shift Longbow
Let's see if this thing still works.
อืม
Just remember Roth's training.
โอเค
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus.
อืม
So hungry. I need to find something to eat.
มันบอกมันหิวอะ เอาไงดี อ๋อ ตอนนี้ไม่ธนูอย่าเธอ อ้าว เอ้ย โอ้โห ปรับมุมมองได้ด้วย ไม่เคยรู้มาก่อน เอาโอ้โห หลบได้ด้วย เยี่ยม จี พี เอส มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เก็บ Ghost Hunter ปึ๊บ ปีน ปีน หาอาหาร หาอาหาร เอาไงดี เฮ้ย อย่า ว่าอย่าลงทางนี้เลยอ่ะ ไม่น่าปีนเลยอยู่ เอ้ย อื้อหือ อื้อหือ มันรู้สึกเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย โอ้ย กระตุก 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 นี่ อืม เรียบร้อย อืม อี อี ได้แล้ว
Sorry.
ความหิว ไม่ ไม่เคยหยุดยั้งความหิวได้ งี้ต้องแล่เนื้อ ชึบ เออ เอาละ อื้อ ลากแล่ แล่ แล่เนื้อครับ สไลด์บางๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วนะ
Right, back to camp.
Rise back to camp อ๋อ มันบอกให้กลับแคมป์อ่ะ
All right, Lara.
งั้นกลับแคมป์เลยแล้วกัน
You won't always have some fancy gadget to tell you where you are.
เราจะไม่ ทะเลถลายที่ไหน
If you can learn to read the land and the stars,
เออเออเออ
you'll always be able to find your way home.
เจอ เจอสเต็ป สเต็ปกลิ้งตัวขั้นสุดยอด สเต็ปลัด สเต็ปไฟ สเต็ปไฟลัดขั้นสุดยอด เอาออกเลยเลยเลย อ่า เอาสกิลก่อน อืม มาให้เราทำอะไรเลยเนี่ย ไม่ใช่ ไม่เอาดีกว่า นั่นคืออะไรเนี่ย อืม เอานี่ละกัน โอเค
This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
อืม เพื่อนมาติดต่อมาแล้ว
Roth!
Lara!
You're alive!
Easy, easy. Are you okay? What happened?
I remember the beach.
ฉันมา
And then it went black and I woke up in a cave.
ฉัน มาเลยอะแล้วฉันเจอเค ซี่แมนอะ
There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Lost and Dead Body แล้วฉัน เจอศพด้วย
Oh, God.
โอ้ ก็แล้วเธออยู่ที่ไหนอะ
Where are you now, Lara? Are you safe?
It was so horrible.
เธออยู่ที่ปลอดภัยไหม
It's all my fault.
ไม่ฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
It's all my fault.
อะไรอะไรไม่รู้นะ
Lara,
ปาแปลไม่ค่อย
listen to me.
เก่งหรอก
I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
<sighs> Please come and get me.
I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving.
Keep moving.
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on.
Okay.
โอเคครับ เราขอจบ เอ่อ คลิป เอ่อ อืม Tomb Raider ภาคใหม่นะฮะ part แรกแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Music.
Come and get it.